เกตสวัสดีค่ะ เกตสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะเฮาก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันที่ สิบสาม มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะมื้อนี้นะคะ เกตกสิพามาตามนะคะ แนวทางนะคะ สูตรดั้งเดิม สูตรโบราณนะคะ ตั้งแต่นะคะ เกตยังบ่ได้เกิดนะคะ สูตรนี้นะคะ เข้ามาตลอดนะคะกะมีเข้าแน่หลุดแน่นะคะ แต่ว่าส่วนมากนะคะ เข้านะคะ เข้ามาตลอดเนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ที่เกดได้เอามาตอนพี่ตอนน้องนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งแนวทางของคุณแม่ไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ
<laughs> คุณแม่ขวัญพามานะครับผม
เห็นแต่หน้าแม่ขวัญก็พอแล้ว <laughs>
ครับผม
ว่า
สิมาถามตัวเลข
มันก็เห็นแตหนาแม่ควร
ที่มาของตัวเลขแนวทางของคุณแม่นะครับผม
อืม
คุณแม่ตัวเลขนี้มาแบบใดครับ เป็นสูตรคำนวณหรือว่าเป็นหยังครับ
สูตรคำนวณ
เป็นสูตรคำนวณเบิ่งนี่ล่ะหางเที่ยมันก็เข้าหางเที่ยมันก็บ่เข้ามันก็
นะครับ
เขาฮอดสามตัวลังเทีย
หางเที่ยก็สามตัวอยู่
บอกคุณแม่
อืม
อืม
งวดเมื่อกี้นี่คุณแม่ขวัญคือบอกให้ฟังว่าของคุณแม่
เขาแล้วหาเนาะหาหาเนาะของเรา
เข้า แล้วก็ถือความ
เล่นหาของเราเนาะ
อืม อืม
ครับ
หางก็ได้อยู่หาหาแม่ก็ถืออยู่
ครับผม
หั้งบ่
อืม
ถือเที่ยหลายซื้อหลายมันผันไปทางข้างซะ
<laughs> นะครับ
อืม
ของคุณแม่เป็นสูตรแบบนี้บ่ครับผมเดี๋ยวคุณแม่มาให้เบิ่งนะพี่น้อง
อืมเป็นอืมเป็นเป็นแบบนี้ล่ะ
สูตรคือเป็นจังซี่คุณแม่ คือบ่คือหมู่
อืมจักแล้วแม่จับบวกลบคูณหารเอาแล้วจับคู่เอาแล้วแม่ก็ได้
ครับ ครับผม
นี่ล่ะคือแม่ก็มักตัวนี้แม่ก็มักตัวนี้ล่ะ
อืมครับผม ครับ
อืม
อ๋อ สูตรคือแปลกๆดอลลาร์เพิ่งที่เคยเห็นนี่คุณแม่นี่
อืมอืม
<laughs> สูตรคือว่าคือผู้ใด
อืม
อ๋อไม่เกตเบิ่งด้วยล่ะ
สูตรบวกลบคูณหารเอาโลดตัว
นะครับผม นี่ครับ สูตรของคุณแม่ เดี๋ยวเป็นจังไดก็
อือฮึ
อาจสิงงๆแน่ดอลลาร์ก็งงๆนะครับ แล้วคุณแม่คำนวณแบบไหนครับ ขออนุญาตจักหน่อยหน่อย
โอ้คำนวณติเราก็แบบว่าจับคู่
ครับ ครับ
คู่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 มาจั่งซี้ล่ะนี่
ครับผม
อืมบัดนี้บางครั้งมันก็บ่มาจะเป็นคู่มันก็สิคือจั่งอันนี้ก็สิหกแปดจั่งซี้มันก็มาได้
ครับผม
อันนี้
ครับผม
ก็สิเก้าหกห้าศูนย์จั่งซี้แหละแต่เราสิจับใส่จั่งซี้ล่ะแต่ว่ามันงง
อืม
ค่ะ
มันหลายตัว
อ่าแล้วคุณแม่คือได้สูตรมาใส่ครับ
อืม
คือสูตรแบบนี้แปลกๆบ่
คิดเอา <laughs> คิดเอา
อ๋อสูตรคุณแม่คิดเองบ่ครับ
เฮ็ดเฮ็ดเบิ่งลองเบิ่ง
สูตรโบราณ
ปีก่อนมันก็จับคู่จั่งซี้เข้าตลอดว่าปีที่ผ่านมานี่ มันก็อยากมันอยากอวยไปทางใหม่นำแหน่หางเที่ยมันก็เข้ามาโดนโดนมันก็เข้าบางครั้งมันก็เข้าบางครั้งมันก็บ่เข้าจั่งซี้แต่ว่า
ครับ
อยากรู้จักว่าสูตรนี้มาจากไสสูตรนี้มันสูตรโบราณถามแม่นี่
อืม อืมสูตรโบราณ
เออเออสูตรโบราณ
คันจับคู่จับคู่สองแปดจั่งซี้บ่ค่ะ
อืม
อืมสองแปด
แม่
อืม
ค่ะ
หกศูนย์อัน
อ๋อ
ครับ
ตัวนี้มันจะได้กลับดิคันมันเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมันจะได้กลับแบบนี้แบบนี้สี่แปดแปดสิได้กลับ
ค่ะ อ๋อ จะได้กลับ
อันนี้แม่บ่ค่อยกลับจักเทียอืม
ค่ะ อืม
ปีกายมันก็เข้าอยู่แม่บ่ค่อยได้กลับซุ่มอันนี้กลับกลับตัวใต้ตัวนี้
อ๋อ อืม
บางครั้งก็สามตัวพี่ได้ได้เลยนี่นี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ตัวสิ้นเฮาหันวัดไปไป
ค่ะ
อืม
อันนี้สูตรบนบ่คุณแม่นี่ครับ
บ่บนนี่ล่างนี่
บน
อ๋อในล่างอ๋อบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อืมล่างแม่นบ่ เออถ้ามันออกแม่ก็เขียนไว้เนียนเก่ามันผ่านมาเนี่ย
ครับ อ๋อเมื่อกี้นี่ออกหาสองจังสิบ่แม่กับตั้งสองสิบ่ครับผม
เออเออห้าสอง
อืมตั้งสองมันออกสองสองตั้งเรียกล่างมันออก
อ๋อ ครับ
มันออกห้าห้าเก้าห้าตั้งห้า
ครับ อ๋อ
มันก็จะได้ง่ายหนึ่ง
ครับก็ไล่ตามสอนจังซี่เนาะคุณแม่เนาะ
เอออะไรตามสอนสิละก็มันนี่ละมานี่ละ
สอน
อ๋อนะครับพี่น้องครับบางท่านอยากเอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง
เบิ่งก็เบิ่งแบบไข่แบบง่ายง่าย
อืม อืม
ครับ
แต่ว่าก็ยาก
ยากแต่
<laughs>
<laughs> งง
ว่า
สูตรโบราณ
ครับ
แม่เนตรเพิ่นก็เกิดความแม่นะเพิ่นโบราณ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งมันก็อยู่ในนี่ละมันนี้ไปใส่ดอกนี่นี่นี่อยู่น้ำนี่ละ
ครับ
ค่ะ
หกตัวก็อยู่นี่ละมันนี้ไปใส่
ครับผม ครับ
โบราณ
อืมนะครับ
คันคันมีดวงนี่ได้อยุ่นแล้วคันมีดวงผู้เขาเจ้าจับใส่ปีนผู้เจ้ามีดวงนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เว้าง่าย
แล้วคุณแม่พอสิบอกสูตรจักหน่อยหนึ่งได้บ่ครับผม
ดอนล่าบ่ทันเกิด
ไล่มาแบบนี้บ่ครับสองนี่สิเนาะแม่เนาะ
เออสอง
สองแล้วก็ไล่มานี่สามอ๋อสี่
สาม สี่
นะครับผม
ห้า
ห้า
หก
หกอ๋อหกขึ้นมาเทิงสี่
อือหกขึ้นไปทางเทิง
เออ
นะครับผมเอา เอฟ ซี นะครับเพื่อผู้ใดอยากลองเฮ็ดเบิ่งเนาะคุณแม่เนาะเจ็ดนะครับ
เจ็ด
มาแปด
นะครับแปดของมันที่ออกมันสี่นะครับผม
แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง
อืมนะครับสูตรของคุณแม่เฮ็ดมาโดนแล้วนะครับพี่
อืม
โบราณโบราณบอกว่าโบราณ
น้อง ตามมาหาจนพอเลย
อืม
นะครับพี่น้อง
ก็ พ่อได้ใส่น้ำนี่ละห้างเทียก็ได้
ครับ
<laughs> ผู้เฒ่าเนาะบ่ได้ไปหาเงินทางไหนหกสิบห้าปีแล้วเนาะ
ครับ อ่าคุณแม่อายุหกสิบห้าปีแล้วพี่น้อง
นั่นล่ะสูตรโบราณเบิ่งเอา
อืม
นะครับ
ดอลลาร์บ่ได้เกิด
ครับ
สูตรซุมนี่
อืม
อืมสูตรโบราณ
คันคันว่าสิซื้อเบิดมันหวานหลายกะว่าสองสี่กับหกศูนย์
อ๋อสองสี่กับหกศูนย์
อืมสองสี่หกศูนย์
โอ้หกศูนย์จุ่มนี่บอกคุณแม่
อืมนี่ล่ะนี่ล่ะมันเคยมันจะออกดูนี่
ค่ะ
อ๋อ
ล่ะ
แล้ว
จุ่ม
ห้างเทีย
สองสี่ไปอ่ะตัวนี้
สองสี่กับตัวนี้นี่
ครับอ๋อนะครับ
อืม
อันนี้สองสี่
ซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่ไป
ครับ คุณแม่จองลอตเตอรี่ไปแล้วสองสี่กับหกศูนย์นะครับแปลว่าจุ่มนี่มันออกดูนี่นี่คุณแม่จังเอาตัวนี้
ในนี่มันมันมันจะมาออกดูนี่นี่
บอกครับ
หกศูนย์ สองแปด
หกศูนย์
งวดก่อนศูนย์เก้าสามมันก็ศูนย์อยู่บางนี่เนาะศูนย์
ครับผม
จ้ะ
เก้าสามมันก็ออก
อ
อ๋อืครับอ๋อนะครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งก็แล้วกันเดี๋ยวสิมาเบิ่งตัวเด่นของคุณแม่เลยที่คุณแม่ได้คัดมาคุณแม่คัดมาจากครูครับตามสูตรนี่ครับผม
ม
ห่วย
อันได้วงกลมมัน
มันก็หลาย วันนี้มันหลายตัวห้างลางเทียมันก็บ่หลาย
อืม
มันบ่หลายห้างเทียก็ห้างเทียก็สิบตัวห้างเทียก็แปดห้างเทียก็สิบสอง
นะ ครับ
อืม
เอาตัวเด่นเด่นเน้นเน้นนี่ตัวไหนคุณแม่
ห่วยมักสองสี่หกศูนย์ไปจั่งซี้แหล้ว
สองสี่กับหกศูนย์บ่ครับ
อืม
อืมนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวล่าที่เขียนให้
ลงฮอดลอตเตอรี่ก็เต็ม
กับหกศูนย์ นะครับผม
ทราบบ่ล่ะ
ชัด
เอาอันนั้นเต็ม
จักหน่อยหนึ่งเป็นล่างๆจักหน่อย
ค่ะเราก็มาสรุปเลยนะคะ ตัวเลขนะคะ คุณแม่เพิ่นได้ซื้อไว้จับจองลอตเตอรี่สองสี่กับหกศูนย์นะคะ นี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็เลขครบชุดนะคะ ที่คุณแม่เพิ่นได้เฮ็ดออกมานะคะ มันก็สิหลายตัวจักหน่อยนะคะ แต่ว่าเพิ่นสิคัดออกมาให้เหลือน้อยที่สุดนะคะนะคะ นี่แหละค่ะ สูตรสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรตั้งแต่เกดยังบ่เกิดนะคะชมนี่แหละค่ะค่ะ มีนะคะเจ็ดสองศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกหกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งหกหกศูนย์สองเจ็ดห้าเจ็ด หกเจ็ดห้าแปดสี่เก้าเก้าสามห้าสามสองสี่หกเก้า แปดหกเจ็ด เจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหกศูนย์ห้าสี่เก้าหนึ่งห้านะคะ นี่ละค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เลขนะคะ สูตรดั้งเดิมที่คุณแม่เพิ่นได้เฮ็ดออกมาแล้วเพิ่นได้เขียนออกมาหมดทุกโตแล้วนะคะคุณผู้ชมก็มีเท่านี้นะคะ แต่ว่าเพิ่นจะคัดออกมาให้หาชุดหาโตนะคะนี่นะคะ นี่นะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แนวทางของแม่เนตรนะคะงวดวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ให้เน้นที่ หกสิบ กับ สองสี่ นะคะ ตัวกันตัวร่องนะคะ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด เลขสามตัวกับ เจ็ดหกศูนย์ แปดหกเจ็ด นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ เพราะว่าสูตรดั้งเดิมสูตรมหัศจรรย์นะคะ ที่คุณแม่เพิ่นได้เอามาเผยแพร่นะคะ เอามาฝาก เอฟ ซี นะคะ เอาไปเป็นแนวทางนะคะ เอาไปทะแนมเบิ่งนะคะ งวดนี้นะคะ เป็นงวดแรกที่เกดได้ตามนะคะ แนวทางของแม่เนตรนะคะเนาะนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับท่านใดชอบก็ตามนะคะ ท่านใดคัดกระพานนะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรมหัศจรรย์อีหลีนะคะ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นว่าได้ ใส่น้ำสูตรนี้นะคะ มาตลอดนะคะ ตั้งแต่คุณแม่เพิ่นได้ ซื้อนะคะ เพิ่นก็ได้กินได้ใส่น้ำเนาะค่ะเนาะ สูตรนี้นะคะ สูตรมหัศจรรย์นะคะ สูตรดั้งเดิม ตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆ ถูกหวยไปน้ำกันนะคะ งวดวันที่ สิบหก มีนา หกสิบหก นี้นะคะ ก็ขอให้โชคให้มานกันสุขุสุขคน สำหรับคลิปนี้เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ